ทันเออหนีไม่นีหนีไป่หาทำลายเนี่ยทำลายอันนี้อันนี้อันนี้เลเวลทำลายอันนี้ต้องหนีนะเพลงด่านนี้ทำลายอีกลอออโอ้โดดกระโดดว้าลายอยู่ทลาย 啊。啦啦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 ！啦啦啦！啦啦啦！<noise> <noise> <noise> <noise>